สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะตอนนี้มีเมนู
คั่วกุ้ง
คั่วกุ้งบ่นี่เนาะ
นี่
กุ้งนะครับผมวันนี้ โอ้โห ตัวกำลังงามเลยเนาะ
นะ
อืม โอ้กำลังงามเลยเนาะพี่น้องเนาะ อย่ามา กินคั่วกุ้งเนาะเมนูมื้อเย็นเลยครับมาไหน แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง เป็นเมนูกับข้าวเนาะกินข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีนะครับผมกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเราก็
น้ำจิ้มซีฟู้ด
สับเสร็จเรียบร้อยนี่ นี่ครับน้ำจิ้มนะพี่น้องนะ นะ อืมน้ำจิ้ม เดี๋ยวมา ชมมาชิมน้ำกันอีกครั้งนึงครับผม นี่เนาะ อ๋อ นี่ครับผมน้ำจิ้มกันเลย โอ้เสร็จแน่นอนครับผมอ๋อ ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมคั่วกุ้งเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ด มาครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขเนาะนี่พี่น้อง ปลาเป็นไงครับสีสันน่ากินป่ะ ไปครับลงมากินข้าวกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้มาครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นเนาะคั่วกุ้งครับผม
สวัสดีค่ะ กับอิหยัง
น้ำพริก
แมงดา
แมงดาอืมแจ่วแมงดา
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ไป น้ำจิ้มซีฟู้ด ไปกินข้าวเลยครับเมนูมื้อเย็น
ง่ายๆแต่พี่น้อง
อืม
เขาแรงแบบง่ายๆ
อืม
โอ้แมงดาเป็นตอน ตอนมึงไงนี่
อืม
ใช่ป่ะ
เป็นตะแซ่บ
อืม
จ้ำข้าวเหนียวนะครับผม
อืม
อืม
กลิ่นแมงดา
เมนูมื้อเย็นเนาะ กินแล้วครับนอนครับผมหลังจาก ติดตามเหตุบ้านการเมือง มา
ดู
อาทิตย์หนึ่ง
แมน สิทายกันจังไหน
<laughs> ไทยไปได้ไทยไปได้ติดตาม
ติดตาม
เนาะ
บ่ว่าผู้ใดเนาะ
อืมไม่ได้เฮ็ด
ก็คือเข้าไปดูตลอด
ไม่ได้เฮ็ดคลิปลงเลย นะแบบนี้ก็ น่าจะ ปกติเลยเนาะอืมกินข้าวกินน้ำนะครับผม รอติดตามจาก ข่าวเอา โอเคครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขแม่ไพวานะครับผม
เบิ่งเหตุบ้านการเมือง
อืม กินข้าวครับ อืม น้ำพริกแมงดา
อืม
อืม มีตอนแมงดา อืม เจ้านี้อร่อย
สุด
มีแมงดาเป็นตัวด้วย เมนูคั่วกุ้งได้ไหมเนี่ย
ๆอืม
มาครับผมบ้านไข่บ้านไข่เนาะ ใครยังไม่ได้มีเมนูกับ มากินน้ำกัน
แจ่วแมงดาแซ่บพี่น้อง
เดี๋ยวเสียบมีตอนน้ำ โอ้โหน้ำจิ้มอร่อยมากเลย
อืม
สวัสดีขึ้นเขา
กินข้าวแลง
อืม แซ่บพี่น้องนะครับผม เมนูง่ายๆ เมนูง่ายๆ แต่จะแซ่บได้พี่น้องเมนูนี้ จานสุกมักครับผม คั่วกุ้งจิ้มแจ่วซีฟู้ด ข้าวเหนียวเลย
ให้กินดึกอยู่นั่นมึงนะ
อืม สองทุ่มหน่อย
ก็จะมาดูดน้ำแล้ว
อืม สองหน่อย เนี่ยนะเวลาเก่าเวลาเดิม
อืม
ประมาณนี้ โอเค
อืม
อืม อืมเจ้า
แจ่วแซ่บ
ยังดาวครับ
แจ่วแมงดา แจ่วแมงดาเป็นตัวเลย
อืม เดี๋ยวลำลาพ่อแม่พี่น้องต้มเหนือเนาะ คลิปหน้า พบเจอกันไหมครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ